ได้ปะนะ เต่า มันทำอะไรกัน มันดันมันดัน เต่ามันเห็นเต่าตัวอื่นมามันดันเห็นไหม มันดันเต่า มันดันเต่าออก ดูกันดูกันนี่นี่นี่ไข่เจียวไข่เจียว ดูเต่า นะครับมีการเบียดกันเกิดขึ้นครับ
X box box
ดูนี่
N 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 N
จริงๆ ดูดูมันทับอ๋อมันทับ มันไม่ให้อยู่ด้วยวะมันทับเลย ปฏิกิริยาเต่านะครับ เมื่อมันมาเจอ
เนี่ยกันเนี่ย
เมื่อมาเจอตัวอื่นเข้ามาอยู่ในพื้นที่มัน มันเสียจังใดมันดันเสยครับมันดันกลาง
ฮะ
มันดันเต่าน้อยครับมันดันเต่าน้อย มันดันเต่าน้อยใช่ไหม นี่มันดันเต่าน้อยเนี่ย มันดันเต่าน้อยทราย แล้วมันก็ทับไปเลยครับมันมันทับไปเลยมัน
อวตารนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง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  มันทับมันทับดูนะครับ เบิ่งครับ
ปตัน
มันลากทรายมา
ทำไมเกยปตัน
มันลากทรายมาถมไปเลยอัดอัดเต่าตัวนี้ไว้
มาเกยปตันฮะมาเกยปตัน
คล้ายๆกับว่ามันทำลายนะครับมันทำลายเต่า
มาเกยปตัน
มาอุ้มอุ้มสิอุ้มสิ อึ๊บ อึ๊บโอเค โอ้เต่านี่มัน เต่านี่มันกะ มันกะอะไรคือกัน มันกะห่วง นัว เต่าตัวหนึ่งอะนัวมันมาดันแล้วมันก็เอาเอาโตมันนั่นทับไปแล้วก็สุกเข้ามาข้างฝาเลยเว้ยสุกเต่าน้อยนะ เนี่ยเต่าเกเรตัวเนี้ย ไม่ให้เพื่อนอยู่ด้วยเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยเต่าตัวเกเรเนี่ย เขามาทุบตรงนี้มาฝังไว้เลยเนี่ย ฝังไก่ตัวเล็กไว้เลยฝังเต่าตัวเล็กไว้เลย แพะแพะกินอะไรนะแพะกินอะไร แพะกินอะไร แพะกินอะไรนะ
มะกอย
แพะกินอะไรแพะกินอะไร
มะกอย
โอเคโอเคโอเค โอเค
กอยปะตอนนะ
โอเค
มะกอยมาหน่อย
โอเคไปไปหกสิบห้าไป
มะกอย
ตัวนี้เนี่ยกบเลยโอเคโอเคโอเคมา เอฟ ซี กัน นี่นี่คุยกันโอเคสวัสดีครับผมชื่อไหมสวัสดีครับผมเจียวแมคโคร อ้าวมึงปิดปิดกล้องทำไมอ่ะตัวเองอ่ะนี่ไง หล่อไหม โอ้ว้าวหล่อมาก ว้าวหล่อมาก โอ้โหสวยหล่อมากโอ้โห หล่อโอ้โห สวยมาก โอ้โหสวยมาก ดูดูไอตัวนั้นมันเกเรมากดูดิ ดูดิมันไปดันเขาดูดิ ที่มันไปดันเขาดูดิ ดูดิดูดิมันไปดันเขาดูดิดูดิความขวงของมันมังเอามันไปดันตัวอื่นอีก โอ้ตัวนี้เกเรตัวนี้เต่าเกเร เนาะ เต่าเกเร มันไปกวนคนอื่นเขาเฉยเลย เต่าเกเรเนี่ยมาเจียวเนาะ นี่ ตัวนั้นเกเรตัวเล็กๆกับตัวเกเร มันกัดกระต่ายด้วยมันกัดตูดกระต่าย เห็นมาแล้วตัวนี้ตัวนี้ออกแล้วขยับแล้วเริ่มขยับตัวแล้วขยับตัวแล้ว เริ่มขยับตัวแล้ว เฮ้ยขยับตัวแล้ว
ก่อน
ไปไปไป เร็วเร็วแต่น้อยขยับตัวแล้วขยับตัวตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กขยับตัวแล้วเห็นไหมน่ะ เฮ้ยอึ๊บ กดเข้าไปแล้วเฮ้ยตัวนี้ดม เฮ้ยตัวนี้ก็ดมตัวใหญ่ก็มาดมเฮ้ยใครวะ ดมใครวะใครวะใครวะเนี่ย มันดมมันดมมันดมเจียวมันดมมันดมเจียวเจียวมันดมเจียวดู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  มันดมกันมันดมกันมันดมกัน มันเป่าลมใส่ด้วยเห็นไหม เนี่ยมันดมกันจ้าเจียว เนี่ยมันเป่ากันเนี่ย มันเอาหูจมูกมันเป่าลมออก เดี๋ยวมันดมมันดม เต่ามันดมครับเต่ามันดมกันครับ มันดมกันครับ แล้วมันก็ทำไงครับ มันก็ เอาปากจุๆดูครับ ตัวนั้นก็ไม่กล้าออกมาครับ นี่ครับดมดูครับ มันทำไงครับมันทำไงครับ มันทำไงต่อครับ อ่ะกอดคอกอดคอกอดคอลองชินกอดคอลองชิน โอเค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 ไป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  กำลังจะดูว่าเต่ามันทำอะไรกันเนี่ยเห็นไหม มันทำโอเคโอเคโอเคเนี่ยมันทับ โอเค รู้แล้ว โอ้ไม่สาวน้อย เอ้ย
หาปะตานะ
กระต่ายโดดข้ามมาอีกแล้ว
หาปะตานะ
ป่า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  ป่าป่าป่า โอเค ป่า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 โอเคโอเค
หาปะตานะ
ป่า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 โอเคโอเคหาปะตันป่ะ ป่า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  เฮ้ย สวิมมิ่งป่ะ
อืม
ตามด้วยโอ้โหเห็ดฟางออกมา
นี่ครับ
ทะลุทะลวงเลยโอ้โห
นี่ครับ
เจียวเห็ดฟางเยอะมาก
เยอะมากครับ
โอ้ดูดิ อือเห็ดฟางเยอะมากเลย
เยอะมากครับ ตรงนี้ก็มีครับ มันออกเยอะมากตอนนี้
เราต้องเก็บเห็ดฟางซะแล้วมันเราไม่มีถุงใส่ โอ้ไม่สาวน้อย เราเจอเห็ดฟางออกมาเยอะแยะเลย ทำยังไงถึงจะเก็บได้เนี่ย
ตานะ
โอเคแป๊บหนึ่ง
หาปะตานะ
อันนี้ก็จะปะตันอย่างเดียวเลยโอเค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 